สบายดี พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทั้งหลาย เวลานี้ ข้าพเจ้าก็กลับมารีวิว เกี่ยวกับ ผังเฮือน อันเก่าเนาะ อันเก่าอันมือสวยนี่นะตอนสวย มือสวยนี่ข้าพเจ้าก็ได้มา แต้มลง คลิป เฉพาะตัวอันน่ะผังก่อนเนาะผังแล้วก็เห็นห้องนอน เห็นห้องอยู่ห้องนอนก่อน แล้วบัดนี้ข้าพเจ้าก็พา บรรดาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทั้งหลายมา เบิ่งว่า ผังเฮือนเป็นแนวนั้น แต่ว่าบาดเฮาตัดหลังคาสำเร็จสิ้นสุดมา มันก็มันก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง มันก็คือแบบนี้ ให้ทางพ่อแม่พี่น้อง สังสังเกต เบิ่งสังเกตเบิ่งว่ามัน มันแม่นบ่ หลังคามันจะตัด แนวนี้ จึง จึงจะถึกตามจังหวะ เฮือนของมันเนาะ เพราะว่า ลวงใดเป็นลวงกว้างกว่าหมู่ แล้วก็ลวง ลวงกว้างกว่าหมู่หรือยาวกว่าหมู่ ต้องเอาลวงนั้น มาเป็นหลังคาจุดใหญ่ก่อน แล้วจึง แยกหลังคาน้อยออก มันก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง คันว่าท่านใดหรือผู้ใด หากมัก ก็ สามารถ ให้สร้างบรรดาสร้าง ทั่วๆไป ปลูกสร้าง ให้ก็ได้เนาะ ถ้าหากผู้ใด สนใจขณะติดต่อสร้างบ่ได้ก็ ลองโทรหาข้าพเจ้าเบิ่งเนาะข้าพเจ้าจะ จะทันบ่เนาะ ขณะข้าพเจ้าทันข้าพเจ้าก็มา เฮ็ดให้ บรรดาพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มักผู้ที่เห็นเลยเนาะ ก็คือว่า เฮา เฮ็ด ออกแบบได้เฮาก็สามารถเฮ็ดได้ แต่เรื่องเวียก ละเอียด กว่านั้นก็ มันก็มีพวกอาณา ວິຊາສະເພາະຂອງມັນ คือพวก อันน่ะ แต่งบ่เนาะ แต่งบัวบ่ หรือว่าติดประเตาะประตู หรือ อันน่ะ ตีเพดาะเพดานนี่นะ ตีประกอบประเกนี่นะ มันทั้งมีพวกเขาเฮ็ดเวียกตัวนี้เฉพาะ เขาเฮ็ดงาม เขาเฮ็ดสำนิสำนานมือ เขาเฮ็ดเคยซั่นซะเนาะ อืม แล้วข้าพเจ้าก็เอิ้นว่าปลูกสร้างก่อโบกตัดหลังคา อืม ปูกะโลกกะโลกะเล่ อ่า ตัด อ่า ติดประตอประตู ก็หากได้อยู่ แต่ว่าข้าพเจ้า เอิ้นว่าข้าพเจ้าก็บ่มีเครื่องมือเนาะ บ่มีเครื่องมือ เครื่องมือนี่เราได้ใช้หลาย แล้วก็ส่วนเวียกตีประกอบประเกนี่นะ ข้าพเจ้าก็เอิ้นว่าบ่มีเครื่องมือหั่นเลยเนาะ บ่มีจักรปั่นลมบ่ บ่มี อันน่ะ จักรยิงลูกแม็กบ่เนาะ เพราะเวียกตัวนี้นี่เราผู้เดียวเขา เราเฮ็ดก็ได้คือกัน แต่ว่าส่วนหลายเราพัดบ่ได้เฮ็ดเวียก อันน่ะ ส่วนเวียกส่วนนี้นะ ส่วนหลายมันได้เฮ็ดส่วนเวียกที่ว่าก่อคานตั้งเสาก่อฝาตัดหลังคาโบก เหลือนั้นเป็นสิ่งที่เฮ็ดง่าย เราพัดบ่มีเครื่องมือ แต่มีหยังก็ตาม คณะบรรดาพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เห็นก็คือว่าหั้นเนาะ คันบ่สนใจก็บ่เป็นหยัง คันสนใจก็ลองโทรหาข้าพเจ้า ติดต่อข้าพเจ้าเบิ่ง อืม เบอร์โทรข้าพเจ้าก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด นั่นแหละเนาะ มีหยังก็โทรหาเบอร์แอปเนอะ โทรเข้ามาก็ได้ หรือว่าโทรแอปมาก็ได้ ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อบรรดาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนทั้งหลาย